มาดูลุคต่ายอรทัย รับรางวัลลูกทุ่งหญิง ขวัญใจมหาชนสวยหรูดูแพง เป็นนักร้องขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวาน ต่ายอรทัยด่างคำ เจ้าของฉายา สาวดอกหญ้าและราชินีลูกทุ่ง ซึ่งถือว่าเธอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในวงการเพลงอย่างมาก แต่ถึงแม้เธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วแต่เธอก็ยังคงความน่ารักไว้ไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดทางด้านต่ายอรทัย ได้รับรางวัลชนะเลิศลูกทุ่งขวัญใจมหาชนในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 โดยต่ายอรทัย ได้มาในลุคสีน้ำเงินตัดสีทองเข้ากับทีมงานน้ำเงินทอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยหรูดูแพงสมกับเป็นต่ายอรทัย หลังจากได้รับรางวัลต่ายอรทัย ได้โพสต์ข้อความว่าขอบคุณคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดองค์กรที่เป็นกำลังใจ ให้พวกเราคนลูกทุ่งเส้นทางในชีวิต ที่เดินมาจนถึงวินาทีนี้ ไม่เคยปละลอยโอกาสดีๆให้ผ่านต่ายทุ่มเทเต็มที่กับทุกเรื่องรางวัลที่ได้ในวันนี้จับต้องได้รู้สึกดีใจ และขอบคุณจริงๆค่ะ 20 ปีกับวันนี้เป็นรางวัลที่ประเมินค่าไม่ได้เลย มาดูลุคต่ายอรทัย รับรางวัลลูกทุ่งหญิง ขวัญใจมหาชนสวยหรูดูแพง เป็นนักร้องขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวาน ต่ายอรทัยด่างคำ เจ้าของฉายา สาวดอกหญ้าและราชินีลูกทุ่ง ซึ่งถือว่าเธอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในวงการเพลงอย่างมาก แต่ถึงแม้เธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วแต่เธอก็ยังคงความน่ารักไว้ไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดทางด้านต่ายอรทัย ได้รับรางวัลชนะเลิศลูกทุ่งขวัญใจมหาชนในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 โดยต่ายอรทัย ได้มาในลุคสีน้ำเงินตัดสีทองเข้ากับทีมงานน้ำเงินทอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยหรูดูแพงสมกับเป็นต่ายอรทัย หลังจากได้รับรางวัลต่ายอรทัย ได้โพสต์ข้อความว่าขอบคุณคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดองค์กรที่เป็นกำลังใจ ให้พวกเราคนลูกทุ่งเส้นทางในชีวิต ที่เดินมาจนถึงวินาทีนี้ ไม่เคยปละลอยโอกาสดีๆให้ผ่านต่ายทุ่มเทเต็มที่กับทุกเรื่องรางวัลที่ได้ในวันนี้จับต้องได้รู้สึกดีใจ และขอบคุณจริงๆค่ะ 20 ปีกับวันนี้เป็นรางวัลที่ประเมินค่าไม่ได้เลย